สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอท ลิก้าเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ แอท ลิก้าเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel นะครับนำเสนอเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นทางเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับทางด้านปารีสแซงต์แฌร์แมงนะครับ ขออภัย เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้เตะตีสองตามเวลาบ้านเรานะครับสถิติห้านัดหลังสุดที่พบกันนะครับเป็นบาเยิร์นเอาชนะไปสามครั้งนะครับปารีสเอาชนะได้สองครั้ง ฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการ ยู ซี แอล นะครับเปแอสเชหรือปารีสนะครับชนะรวดทั้งห้านัดส่วนบาเยิร์นก็ชนะรวดทั้งห้านัดเหมือนกันนะครับรอบก่อนหน้านี้นี่รอบก่อนชนะลียงนะครับรอบก่อนหน้านั้นอีกทีนึงชนะบาร์ซ่าไปถึง แปดสอง นะครับช็อกโลกเลยทีเดียวนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับปารีสชนะสี่แพ้หนึ่งบาเยิร์นชนะรวดทั้งห้านัดนะครับในด้านความพร้อมทั้งสองทีม full team นะครับไม่มีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นนะครับพร้อมฟาดแข้งแบบเต็มอัตราศึกนะครับสถานการณ์เนี่ยผมดูทรงแล้วนะครับสองครั้งหลังที่เจอกันปีสิบเจ็ดปีสิบแปดนะครับปีนี้ยี่สิบเนี่ยเอาแค่นี้พอนะครับ สองสาม ปีพอเนี่ยยิงกันสกอร์สูงทั้งคู่นะครับ สามหนึ่ง สามหนึ่งนะครับเป็นบาเยิร์นเอาชนะได้มากกว่าไปนะครับแล้วก็วันนี้ราคาเปิดมาเป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเป็นฝ่ายต่อเริ่มต่อที่ปปนะครับครึ่งลูกครึ่งควบลูกอ๋อเริ่มต่อราคาเสมอผมพูดผิดนะครับขออภัยเสมอปปครึ่งลูกครึ่งควบลูกนะครับแต่ผมดูแล้วนะครับถ้าจะต่อหรือลองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงพอสมควรนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าเปแอสเชฟอร์มไม่ดีช่วงนี้ก็ฟอร์มดีนะครับบาเยิร์นมิวนิกก็ฟอร์มดีและอยู่ในช่วง top form ทั้งคู่แล้วมันเป็นบอลเบียดเบียดนะครับคุณถือหางฝั่งใดฝั่งหนึ่งผมมองว่าค่อนข้างจะเสียเปรียบในคู่นี้นะครับดูทรงแล้วนะครับคู่นี้นะครับเราไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะนะครับลุ้นให้เขาทำประตูกันอย่างเดียวก็คือไปสกอร์สูงดีกว่านะครับผมมองว่าสองครั้งหลังที่จบก็สูง นะครับแม้ว่าจะเป็นบาเยิร์นชนะได้มากกว่าก็ตามแต่ผมมองว่าปารีสวันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกัน อาจจะจบเสมอในเวลาแบบ สองสอง ก็ได้นะครับก็ฝากไปพิจารณากันที่สกอร์สูงนะครับไปสกอร์สูงดีกว่านะครับใครยิงเข้าเราก็ดีใจนะครับฝากไปพิจารณากันประมาณนี้คลิปนี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ก่อนจากการขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา แอท ลิก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง บริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ แอท ลิก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับสรุปนะครับก็คู่นี้ให้เป็นปารีสนะครับกับปารีสกับบาเยิร์นให้เป็นที่สกอร์สูงนะครับสกอร์ที่คาดผมคาดว่าคู่นี้ถ้าในเวลาเสมอก็ สองสอง ถ้ามีผลแพ้ชนะน่าจะอยู่ที่ สามหนึ่ง สามสอง นะครับประมาณนี้แต่ผมไม่ฟันธงว่าใครชนะนะขอฝากไว้ที่สกอร์สูงแล้วกันนะครับสกอร์สูงเราไม่ต้องสนใจผลแพ้ชนะนะครับเราสนใจให้เขายิงกันอย่างเดียวนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะนั้นก่อนจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ